จะคุยไหม
ครับ วันนี้อยากถามเรื่อง มงคลชีวิตนะครับ
ชีวิต
เขาบอกว่ามงคลที่สำคัญ ที่หลวงปู่ดู่อยากให้นำไปปฏิบัติคือมงคล38ประการที่นี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
ครับ
ท่านให้จิต ไป ผูกไว้กับไตรสรณคม
ผูกกับไว้กับไตรสรณคม
ใช่คือการสวดมนต์เนี่ยนะ
ครับ
เป็นสายใยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
อันนั้นมันแยกออกมาจากไตรสรณคมอยู่แล้วไอ้มงคลน่ะ
อ๋อครับ แล้วทีนี้เขาถามว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเรามงคลประสบความสุขความสำเร็จครับ
อ้าว <laughs> ก็ห่างจากความรู้สึกไม่ดีดิเว้นยากตรงไหนนะ
ครับ
ก็สวดมนต์ไปเลย สวดบ่อยๆบ่อยๆนะมันก็ชินนะ อารมณ์ไม่ดีมันก็ตัดได้ไว
ครับ
มันกลับมาได้ไว มันต้องใช้เวลา หลวงตาใช้เวลาตั้งแต่ หลายสิบปีอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ปีสองปีนะไม่ใช่
โอ้
10 กว่าปีอ่ะ สวดมนต์นี่แหละ พอหลวงปู่ท่านบอกว่าสวดมนต์ในเลี้ยงชีวิต ที่แรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเลี้ยงได้จริงๆแต่ได้จริงๆนะฮะ
ครับ
อยากรวยไม่ยากหรอก ทำจิตอยู่ที่พุทธมนต์ก็คิดออกแล้ว ปัญหาอย่างเดียวล่ะจะทำไมจะ เข้าถึงอ่ะ
เข้าถึงพุทธมนต์
ใช่
ครับ
ทำไมจะเข้าถึงอ่ะ ถ้าอยากจะเข้าถึงก็ต้องห่างจากความรู้สึกทางโลก ให้มากที่สุด อย่างตุมาบวชเนี่ย
ครับ
ตุต้องอยู่ถ้ำ ไม่ออกจากถ้ำอ่ะตุก็สวดมนต์อย่างเดียว โทรศัพท์ก็ปิด